เราเจอร่ำรวยในวันที่3ร่ำรวยมากับน้ำตัวใหญ่กว่าต้นเสาซูมซูม ได้ยินเสียงถุงหันมาแล้วมาแล้วแม่เขามาเขามานี่แม่เขามาแล้วมาตรงนี้เลย
จมมันสิ
ไม่จมแต่เขาดำได้ ว่ายมาแล้วว่ายมาแล้ว
รู้เนาะ
มาขอเลยเขาจำแม่ได้นี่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 
รู้สิ
เร็ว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 
อ่ะ
โอ้
รู้โลโลโล
เร็วนี่ไงเห็นไหมเขารู้เขาชอบกินไก่
ลอยน้ำลอยน้ำลอยน้ำ
ว่ายตรงมาเลยเห็นไหมพอได้ยินเสียงถุงกินก่อนค่อยๆกิน
อ่ะ น่าดูเลย
ได้ยินเสียงถุงอะ
อ้าวเศรษฐีมา
ร่ำรวย
มามามา
เอาไม่เรียกร่ำรวยแล้วเหรอ
เขาเรียกเศรษฐี
อ๋อเปลี่ยนอ๋ออัพวิริยะฐานะหลังจากเป็นข่าวไปแล้ว
ลอยน้ำไปแล้วดูไม่มองเลย มองเลยหมดละ เหลือหน่อยเดียว ไปเก็บกินเอาลอยน้ำ
ลอยน้ำไปแล้วร่ำรวย
นี่เมื่อเช้านี่เห็น
โอ้ยแม่ดูดูดูขออีกหนูจะเอาอีกแม่เร็วหนูจะเอาอีก
ไม่มีเลยลูกเอ้ย
คุณบ้านหนูจะเอาอีก อาม่ามีอีกไหมหนูจะกินอีกหนูหิว ดูตัว
ฉลาดเนาะ
ไม่ใช่เล็กๆเลยนะคะบอกเลยว่า2 เมตรกว่า3 เมตรได้ละมั้งหลังเท่ากระดานเลยเนี่ย
มันไม่กล้าไปใกล้มันกู
นี่ไงร่ำรวย ร่ำรวยมาเอา
หลบไปแล้ว
เอาเร็วดำน้ำเลยเร็ว
ไปทางโน้นเห็นไหม
เอา
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเก็บไว้ให้
เอาเลยเลยเลย
พรุ่งนี้จะเก็บไว้ให้ หมดละนิดเดียว
มาขอเลยดูดิ ขอเป็นแมวเลยอ่ะ
รู้ จำ
จำเสียงแม่ได้
พรุ่งนี้กินใหม่นะ
มันปิวไปกับน้ำเอ้ยลอยไปกับน้ำแล้วหนู
เนี่ยมานี่ก็กิน
ร่ำรวยโอ้ยไก่ตายตายตายเสาร่ำรวยเขามาไก่ตายคือเนี่ยเอาคอมาเกยกับเขือเกยไม่ถึงอยู่ใต้แม่เนี่ย เอา รวยเอ้ยร่ำรวย
ดีนะไก่ปีเก่า
ยังรออยู่ไม่ไปไหน
กินต้นไม้
รวยเนี่ยโดดตัวเท่าเสาอะ <laughs> บ๊ายบาย